สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เคลียร์ใจ ปมเงิน 300,000 กาโตะขึ้นโรงพัก เคลียร์ใจขอโทษนักข่าว แฉยับ พระคนกลาง เชิดเงิน 300,000 เงียบ 8 พฤษภาคม 65 เพจเฟซบุ๊กสมาคม สื่อมวลชนนครศรีธรรมราช โพสต์ภาพอดีตพระกาโตะ หรือนายพงศกร อดีตพระนักเทศน์ชื่อดัง คู่กับนายไพฑูรย์ ประธานศูนย์ข่าวนคร 24 ชั่วโมง สมาคมสื่อมวลชน นครศรีธรรมราช และนายยุทธนาแต่งวง นายกสมาคมสื่อมวลชน นครศรีธรรมราช ขึ้นโรงพัก ปิดห้อง เคลียร์ใจ ปมจ่ายเงิน 300,000 แลกปิดปากสื่อมวลชน กลางรายการดัง ทางเพจระบุว่า วันนี้นายกเอ พี่หลวงกาโตะ คนข่าว ตัวดำ ตบเท้าขึ้นโรงพักเคลียร์ใจ ปมปัญหากาโตะแฉกลางรายการโหนกระแส จ่ายเงิน 300,000 เคลียร์นักข่าวกลางรายการ ระเบิดลงสื่อมวลชน วิ่งแจ้งกันวุ่นทั้งจังหวัด ทำสื่อมวลชนท้องถิ่น เสียชื่อ ขึ้นโรงพัก เข้าแจ้งความ 2 คดี ล่าสุดวันนี้ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราช พันตำรวจโทอาคม จ้อนนุ้ย เรียกสองฝ่าย เปิดอกพูดเคลียร์ใจ กาโตะยกมือไหว้ขอโทษ ยอมรับผิดไม่ได้ตั้งใจ แต่ถูกพระคนกลางโทรมาเร่ง บอกเอาเงินไปเคลียร์นักข่าว 300,000 เพื่อให้เรื่องเงียบ แต่ไม่สามารถเคลียร์นักข่าวตามที่กล่าวอ้าง พระคนกลางไม่ยอมคืนเงินให้ หลวงพี่กาโตะรู้อีกทีว่าพระคนกลางไม่ได้เอาเงินไปเคลียร์ตามที่กล่าวอ้าง แถมยังเก็บเงิน 300,000 ไว้กับตัวเอง ไม่ได้แจ้งว่าเคลียร์นักข่าวไม่ได้ แต่กลับเก็บเงินเงียบ จนถึงทุกวันนี้เงิน 300,000 ยังอยู่ที่พระคนกลางยังไม่ได้คืน ตนคิดว่าพระคนกลางน่าจะเอาเงินไปเคลียร์คดีตัวเองตามข่าว แต่ตนคิดว่าคงไม่ใช่แน่นอน หลวงพี่กาโตะกล่าวพร้อมยอมรับผิดทุกอย่าง และกล่าวปิดท้ายว่า พระจะกำหนดมาให้แค่นี้ ตนพร้อมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้น ย้ำว่ายังต้องต่อสู้กับการตรวจสอบของปปป.ในอนาคต และไม่ได้ติดใจอะไรกับสื่อมวลชน แต่ติดใจพระคนกลางที่มาหลอกเอาเงิน อ้างไปเคลียร์นักข่าว แต่เคลียร์ไม่ได้ ถึงวันนี้พระคนกลางยังไม่เอาเงินมาคืน พี่หลวงกาโตะกล่าวต่ออีกว่า เมื่อพระคนกลางโทรมาเร่ง ตนก็โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยให้ 300,000 บาท ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ